สวัสดีครับพบกับช่องช่างทำเองครับวันนี้เราก็จะมาแก้งานครับผมก็คือ ลูกค้าให้ช่างคนก่อนครับมาเดินไฟไว้นะครับ บอกว่าใช้สายเบอร์ยี่สิบห้าครับผมอย่างดี แต่เรามาปุ๊บ เรามาต่อเติมครับก็คือ ระบบท่อครับผม สายไฟแบบร้อยท่อครับต่อเติมคือลูกค้าใช้เป็นร้านกาแฟครับผม ต่อเติมเรียบร้อยครับผม พอเรากำลังจะเอาสายเมนหรือว่าสาย สัญไอสายไฟครับเข้า ตู้ครับปรากฏว่าเรามาเจอสายแจ็คพอตครับสายข้างในนี้เป็นเบอร์สิบหกครับผม เบอร์สิบหกครับไม่ใช่เบอร์ยี่สิบห้าผมลูกค้าไม่พอใจก็เลย ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบห้าครับเพราะว่าลูกค้าจะติดแอร์สามตัวครับผมกลัวมันไม่ไหวครับ เราก็มาดูครับผม ปรากฏว่านะครับ เกิดอะไรขึ้น ก็คือ มาไล่จริงๆตัวนี้เป็นสายลายครับ สายลายวิ่งนะครับวิ่งจากมิเตอร์มาเข้า ตัวนี้อ่าถูกต้องแต่สาย neutral ครับดูดิครับ วิ่งจากมิเตอร์เข้ามาแล้วก็มาเข้า neutral อ้าว มาเข้าแบบนี้แล้วลายทำเพื่ออะไรครับ ดูสิครับ ลายทำเพื่ออะไรครับ ปกตินะครับ สาย neutral ที่วิ่งจากก้นหม้อต้องมาเข้า bar ground ก่อนครับ แต่เนี่ยไม่ได้เข้า bar ground ครับผม ดังนั้นเวลาเกิดอะไรช็อตฉุกเฉินมามันจะไม่ตัดนะครับผม แบบนี้มันผิดนะครับเราต้องเอา neutral นะครับสายเส้นนี้เข้า bar ground ก่อนแล้วก็จ้ำจาก bar ground มาเข้าตรงนี้อีกทีนะครับผมเผื่อมีเหตุฉุกเฉินมันจะตัดครับ เนี่ยฮะ กาวร้อยครับผม กาวร้อยครับอันนี้ก็สายดินครับผม เบอร์สิบสายดินลงดินครับ แต่กาวลงนี่ผมไม่รู้ว่าช่างไฟคนนี้คิดอะไรอยู่นะครับเนี่ย ผมงงเลยผมพยายามหาสายที่บาร์กาวที่จ้ำไปหา neutral ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับเนี่ย แปลกๆนะครับ นะฮะ ความมั่นใจของช่างไฟคนก่อนครับผม บอกลูกค้าว่าใช้งานได้ปกติมั่นใจได้เลย ในที่สุดเขาก็ตอบผิดครับ ปวดหัวเลยครับทีนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะแก้ใหม่นะครับผม แก้ให้ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตามวงจรที่เขากำหนดมานะครับผม แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ neutral เข้า bar neutral เลยไม่ถูกนะครับผมต้องเข้า bar ground ก่อนแล้วจาก bar ground เข้าหา neutral ครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็น ความเขาเรียกว่า นะการตรวจสอบนะครับของช่างไฟคนก่อนครับ เราอย่ามั่นใจ ว่าลูกค้าเขาไม่ฉลาดนะครับเขาก็จะไม่เรียกเรามาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งถ้าเราทำผิดพลาดแบบนี้นะครับผม ดังนั้น ความปลอดภัยของลูกค้าต้องมาก่อนนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ